บ้านคุณซีนะครับของคุณเอมมี่นะฮะแฟนๆเขาอยากดู
อะไรมึงยาวอะไร
โอ้มุมนี้ดีมากเฮ้ยมุมนี้ดีมาก
นี่มึงมาแบบไม่ให้กูเตรียมตัวอะไรเลยนะเนี่ย แล้วคอนเทนต์มึงคืออะไรเนี่ย
ถ่ายโปรโมทนี่แกก่อนมา หมดกระเด็กธาราวดีกับสวนเนี่ยไหนแพงกัน
ถ้าเราดีอาจจะอาจจะดูเหมือนดูเหมือน
อุ้ย
นี่นี่นี่มึงมึง
อีซีฟังก่อนสิ กูตัวเดียวเลยคุณเฮ้ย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  โอ้ยขอโทษโดนไม่ได้โดนไม่ได้
อ่ะแม่นี่แล้วคือยังไงนายยูซีมี่ก็คือ
ก็ถ่ายอย่างนี้แหละก็ไอ้แจ็คมาแล้วไอ้ทำไงอ่ะ
เนี่ยดูดูดู
มาแล้วเดี๋ยวมึงจะทำอะไรเนี่ย
ไม่มามาคุยกับพี่ไงขอของดารา
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
อันนี้ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับแจ็คแฟนฉันครับ
ไม่
ของดาราเนี่ยวันนี้
มาเอาเอาไปเอาแค่นี้แหละ
อันนี้ไปทำบุญนะประมูลนะ
มึงยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย ไปได้แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตายแล้ว
เฮ้ยแต่ของคุณวูดดี้อร่อยนะเนี่ยแม่เขาเนี่ยมาดามแม่เนี่ยกะหรี่ปั๊บอะทำไมชอบสั่งกะหรี่มาโชว์เมียด้วย
กะหรี่มีปั๊บด้วย
อ๋อมีปั๊บด้วย
มันมาทำไม มาก็ไม่เคยนัดมาถึงก็ อะไรก็ไม่รู้เข้ากันมาตีเป็นคุย
จริงๆวันนี้เราจะถ่ายนาวยูกันไม่ใช่
คือวันนี้เป็นคิวนาวยูซีมี่นัดกันแล้วไม่ใช่ว่าคิวจะว่างเข้าใจปะเออเขานัดกันสองคนแล้วเขาก็ไม่คิดจะบอกอะไรเรานะจะต้องแยกช่องมาทำแล้วให้มันไปทำกันสองคนอะรายการ นาวยูซีแจ็คเนี่ย
นี่คุณทำอะไรเนี่ย
จะจัดข้าวให้มันไงเอาเทป เอาเยอะๆไหม
ต้อนรับนะต้อนรับแขก
มันด่าแน่เลย
น้อยไปไหมน้อยไปไหม
เออเอาอีกไม่เลย
เออ จัดเตรียมอาหาร
วิดีโอหาวูดดี้ก่อนพี่วูดดี้สวัสดีครับ
พี่วูดดี้สวัสดีครับ
มาดามแม่ครับ
อร่อยมากครับพี่วูดดี้
ผมมาขอของดาราผมจะขออนุญาต
สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าอยากได้แล้วเอาไปเลยผมจะลงบอกมาครับกับเมียเขาด้วย
ถามเมียเขาหรือยังคะ
ผมไม่ได้คิดอะไรเลยมันมาเลยพี่
พี่อ่ะตั้งแต่พี่ทำรายการมาพี่วูดดี้เคยมีใครแบบว่าเป็นเป็นแขกรับเชิญแต่งตัวแบบนี้ไหมล่ะใส่บ็อกเซอร์เนี่ยดูดิ
ก็มึงมาที่บ้านก็ยังไม่ทันในนั้นเลย
อ๋อเขาเขาชอบเล่นเวนี้พี่ เขาชอบเขาชอบเวอยากกาย นี่นี่นี่ข้าวคลุกกะปิพี่
อร่อยมากเลยทีมงานกินเกลี้ยงเลยฮะ
ผมบอกเลยว่าข้าวอ่าข้าวคลุกกะปิเนี่ยอันใหม่แล้วก็มีพะโล้ด้วย
กะหรี่ ใช่แล้วกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บเห็ดทัฟเฟิลโอ้โหสุดๆจริงนะ
ทรัฟเฟิล
อ่า
ครับฝากด้วยนะครับผมนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกินแล้วรีวิวให้นะพี่วูดดี้นะ
อ่ะ
เนี่ยมาเอามาเทไม่ให้หมดเลยที่ไหน เอาเยอะๆมา
กินเลยอย่างงี้กินเลยกินเลยดีกว่า
ได้ครับพี่วูดดี้
กินเลยกินเลย
กินเลยพี่วูดดี้เดี๋ยวกินโชว์ก่อน
อันเนี้ยอันเนี้ย คือผมชอบ คือผมชอบ มึงต้องคลุกก่อนสิไม่คลุกไม่คลุกได้ไงล่ะ
อ๋อ
มึงต้องคลุกก่อน
โอเคครับ
เนี่ย บอกเลยนะว่า
อร่อย
อืม
โอเคพี่วูดดี้ไม่กลัวแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับมันเค็มมันเค็มไปปะวะมันก็ปีเยอะไปหน่อยเนาะ
เออเออพี่สวัสดีครับ ไหนมึงกินดิ
ลองแลกจานกันไหม
ไม่ไม่เอา
ลองดู มาอืมรู้เยอะ
อ๋อเมื่อกี้มึงทนเมื่อกี้มึงทนใช่ไหมเมื่อกี้มึงทนใช่ไหม
ฮะ
มึงทนใช่ไหมเมื่อกี้
กูกะจะพูดแล้ว ไอ้ทำไมเค็มจัง ทำไมไม่ต้องเสิร์ฟดีจังวะกูแดกเข้าไปอ่ะมึงก็แดกไปแล้ว feel แบบโอ้ ไอ้นั่งอยู่หน้ากล้องอ่ะก็จะไม่พูดดิเรากลัวเขาเสียน้ำใจอ่ะ
แล้วเป็นไง
ตายถ้าตายเดี๋ยวให้ตายวะ
ทำไมกูไม่เห็นเค็มเลย
กูว่ากูโดนแล้ว
พี่ไม่เคยทำแบบนี้
อยู่ดีซีก็เป็นห่วงกูมึงคุกก่อนสิมึงคุกก่อน
กินนี่ไหมไม่นี่กินพายนี่หน่อยไหมลูก
ถ่ายโปรโมทนี่แกก่อนมาอันนี้มาดามแม่นะครับก็นี่นะครับเป็นกะหรี่ปั๊บเป็นพาย
พายไก่
อันนี้
พายไก่ครับ
เออ
ชอบกินมากเลย
อ่า
เออไม่นี่กินเลย
เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีน้ำน้ำเห็นไหม
เออเออเออ
เนี่ย
พี่น้องชาวไทยไหม
เนี่ยเนี่ยมีน้ำน้ำอยู่
นรกมากเลยไม่ใช่มึงนะเมียกูเนี่ยแหละ
อะไรเขาไม่ได้ทำ
อ่ะลองอีกอีกอัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ว
บัวลอย
ไม่เอาแล้ว
เอางี้นะ
ใส่อันเดียว
ใครมาบ้าน
ใครเอา
ใครมาบ้านพี่เอมมี่พี่ซีนะกูแนะนำอย่ากินอะไร
กินได้นี่เข้ามานี่กินได้หมดเลย
อ๋อ
ไม่มีแค่แจ็คมีแค่แจ็คเท่านั้นแหละ
ก็มาแกล้ง น้องชายมาไงก็ต้องดูแลหน่อย
ผมถามพี่มีหนึ่งเคยทะเลาะกันแรงสุดคือเรื่องอะไร
มึงอะไรของมึงเนี่ยนี่ขอของดาราหรือว่าแจ็คขอคุยหรือว่าอะไร มึงทำอะไร
เม็ดมันเม็ดมัน ไม่เคยทะเลาะกันแรงไหมเวลาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยอยากได้ประสบการณ์ตรงนี้
หมีก็มีทะเลาะกัน
แต่ตั้งแต่แต่งงานไม่ไม่ทะเลาะละ
แรงสุด
ไม่ทะเลาะ
แรงขอโทษเขายังไงตอนนั้นที่ที่มาง้อเขา
นี่ถามจริง
ก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่ามัน
ดึงดราม่าเหรอ
มันไม่ได้อะ
ไม่ได้
รายการอะไรวะเนี่ย
เออไม่ได้ไม่อยากแลกมัน
ดึงดราม่ารายการอะไรวะเนี่ย
ชีวิตไม่มีความสุข
แล้วตอนนั้นน่ะที่ที่
<laughs> ยัง
นี่นี่นี่มึงมึง
อีซีฟังกูก่อนสิ กูตัวเดียวเลยกูเหนื่อยเนี่ย
เออเออเออ
อีหนุ่มกรรชัยก็ไม่มาอาร์ตอาร์ตพลังธรรมก็ไม่มา ตีท้ายขวดเนี่ย
เออเอออ่ะแล้ววันนี้คือยังไงจะเอาอะไรคือยังไง
ไม่อยากให้คุณพาทัวร์พาทัวร์บ้านก่อนแล้วก็
โอ้ยเหนื่อย อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
ผมเนี่ยมาบ้านคุณซีกับคุณเอมี่เนี่ย
อ่า
ครั้งแรกใช่ไหม
ที่อยากดูครั้งแรกเลยอยากดูคือปลาคาร์ฟ
โอ้แต่ว่าตายไปเยอะเลย
ปลาเนี่ยตอนแรกมีสิบสองตัว
อืม
ตอนนี้เหลือกี่ตัวห้าหกตัวปะเหลือหกตัวหายไปครึ่งหนึ่งอะ
อืม นี่คือมุมที่พี่ซีกับพี่เอมี่ชอบมากตอนเช้า
พี่ซีพี่ซี
คือพี่อ่ะรู้สึกว่ามันเป็นความสุขของเราเฉพาะตัวในช่วงเช้าเราดูเราเราก็ดูแล้วเราก็เพลินกับมันกินกาแฟดูมันว่ายไปว่ายมา
โกรธไหมเวลาเรามาตอนเช้าแล้วเจอปลาคาร์ฟด่าเราอย่างเงี้ย
แล้วอะไรคือ
พ่อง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 
โอ้มา
ลองไปเล่นดูวิลลี่ให้มาอันนี้
เทพบุตรมุกล็อกเนี่ยละ ตรงนี้เบาๆเนาะ
เบาเบาเบานี่คือมุมปลาคาร์ฟนะครับนี่
เบาไม่มีอะไร จะไปดูสวนนี้ป่ะ
โอ้ยมุมนี้สวยเนี่ยพี่ซีหรือพี่เอมี่เป็นคนชอบสวนสองคนนี้ใคร
พี่มี่ครับ
พี่มี่ใช่ไหมครับ
อืม
ชอบเพราะอะไรครับ
พี่ซี ก็มันแบบออกมาแล้วก็ได้แบบสบายตาเห็นอะไรเขียวๆอย่างนี้ใช่ไหม
อืม แล้ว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 ชอบมาทำอะไรตรงนี้
แต่ มึงเป็นไรมึงหลังๆมึงติดอ่างเยอะมากเลยนะเป็นไรป่ะ
เวลาตื่นเต้นจะกลัว
อ๋อเห็นเวลาตรงไปเลือกไปเลือกด่งเรื่องเด็กอะไรตื่นเต้นเหมือนกันไม่เห็นเป็นไรเลย
ใส่หมวกใส่แมสเวลาไปเที่ยวอ่ะแต่เขาจะมาจำได้ตอนถอดเกงไง
ใหญ่
เล็กหน่อย ช่วงโควิดอันนี้อันใหม่เลยอันนี้ใหม่เลย
คม คม คมคม
หมดกับสวนไปอะไร
ถ้าทั้งบ้านอ่ะรวมๆแล้วประมาณแบบเป็นล้านอ่ะ
หมดกระเด็กธาราวดีกับสวนเนี่ยไหนแพงกัน
ถ้าเราดีอาจจะอาจจะดูเหมือนดูเหมือน
อุ้ยโอ้โหช็อตนี้ได้แล้วชอบเลย
นี่เห็นไหมไม่มีทาวดีเลย
เดี๋ยวเลิกงานวันนี้จะไปทาราบดีเนี่ย
ไม่มีบ้าไอ้แจ็คมึงพูดปัญญาอ่อน
ไม่จริงหรอกกูว่ามี
ซีธาราวดี
กูว่ามีทาราบดี
เออ
คน
เนี่ยต้องพัฒนาการใช่ไหม
ไม่เคยไปจริงๆจริงสาบานเลย
แต่นานแล้วแหละ
ไอ้นี่มันพูดเรื่อยเปื่อย
โอ้แต่ทาวดีก็แพงนะเพราะมันจัดสวนได้หลายบาทนะเนี่ยสามีที่ชอบคืออะไรเมนูนี้ไก่อะไร
ชอบชอบกินไก่ที่มี่ก็จะทำไก่อร่อย
กินไก่
แล้วเวลาไปทาราเป็นเมนูมีถั่วใช่ไหมแล้ว
ใช่ก็จะแล้วแต่ว่าเขาจะเอาอะไรไหมเอาเบียร์ก่อนไหมคะมีถั่วมาเสร็จปุ๊บ
ไก่ผัดมะม่วงไก่มะม่วงได้ลองป่ะ
จริงๆถั่วไม่ค่อย ไม่ใช่
กี่ดื่มกี่ดื่มกี่ไม่รู้
จริงก็จะเป็นเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเขาไม่เคยไปสาบานให้ไข่ขาดเลยกล้าเอาให้ตายตรงนี้เลยอ่ะไม่เคยไปเลยเป็นไง
สังเกตไหมคะว่าอยู่ๆก็
กู
เนี่ยเนี่
ซีเรียส
เนี่ย
ยอยู่ดีก็ขึ้นเห็นป่ะเห็นป่ะพี่มี่
เครียดซีเรียสปกติคือเฮฮาอะไรเงี้ยเขาตายหายเลยเขาไม่ค่อยไปเลยโอ้ยเฮ้ยมันร้อนตัวไปไอ้ซี
เออ อย่าไปโลกดิวะ ทำไม่นิ่งดิวะ เออ อย่าไปซีเรียสสิไปก็ยอมรับ
ไอ้ซี
อ่ะก็
ไอ้ซี
เมนูที่ชอบก็คือไก่ผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ย
อย่าอย่าอยากตรงอื่นดิวะ อย่าไปอยาก
โกรธไงโกรธ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ก็หมายถึงอะไรหมายถึงอะไร
คันอะไรคันคันคัน
ไม่รู้เลยเขาชอบชอบคันเหรอ
ไม่
เออ
เวลาเขาผิด
เนี่ยตอนนี้คันตีนมากเลยอยากเตะปากมากเลยอะ
ตามข่าวเขาบอกบ้านหลังนี้ซื้อต่อคุณยิ่งยงมาจริงไหม
คุณเอกชัย
อ๋อคุณเอกชัยที่ท้องตีนัง
คุณเอกชัย เออเรื่องของมึงแล้วกันไม่เล่นต่อไม่เล่นต่อยืดเยื้อ
โทษ โทษโทษย้ายมามันกัดขาชอบพี่เอกชัยเสียใจมาก
เออ เออ
เออซื้อต่อ
ใช่ซื้อต่อมา
ซื้อต่อเขากี่ปีแล้วพี่ตอนนั้น
สี่ปีห้าปีแล้วเออแป๊บเดียวหมายถึงว่าหมดกลับบ้านเหรอ
หมดเยอะไหม ทาราวดี
ธาราวดีไม่เคยไป
พอไปไปไปจอดปุ๊บเขาจะเอาป้ายปิดทะเบียนถูกไหม
เขาไม่ได้ปิดทะเบียนเขาจะให้ไปขึ้นอีกที่นึง
แล้วขึ้นลิฟต์ข้างหลัง
อ่าใช่จะเป็นอย่างนั้น
และแอบยังไงวะมันทำยังไงให้เนียนๆวะพี่ลงรถแล้วบอกกับพี่คนขับเขาว่าอะไรรอแป๊บนึง
เมื่อไหร่มึงจะหยุดสักทีเนี่ย
โอ้ยโอ้โไม่เคยตบใครนะเนี่ย
ไม่ถ้ามันไม่ตบจะเดินไปตบเอง
ตบผมเหรอยอมยอมไม่ได้ไปอำเล่น
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปจริง
พาพาพาไปมุมโปรดหน่อยมุมนี้เห็นในไอจีเลยถ้าใครเป็นแฟนคลับพี่เอมมี่เนี่ยจะรู้เลยว่าพี่เอมมี่ชอบแก้วตาบักมากนะถูกไหม
ใช่
แก้วตาบักกับสามีเลือกอะไร
สตาร์บัคสิ
เมียกูไม่เท่าไหร่ไอตัวไอตัวโยนให้นี่แหละ คือเขาบอกเลยนะว่า
นี่นะ
จะซื้อแก้วให้พี่มี่ไหม
จะซื้อให้จริง
จริงเหรอ
เขาจะซื้อให้
ไม่โกหกนี่เรื่องจริงไม่เป็นไรพี่
อืม
พี่สาวก็จะให้พี่สาวไง
อ่า เดี๋ยวจะเลยเถิด
อ๋อ
แต่ละอันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบเซรามิก
โอ้โห
มันก็จะเป็นพวกแบบเพชรเพชรพวกนี้
ไหนแล้วขอเลย
ใช่
อันนี้ของดิสนีย์แลนด์สตาร์บัคเออ
ว้ายอันนี้ดีที่ประเทศอะไรอันนี้ฮ่องกงหรือว่า
ของปารีสเอ้ยที่อเมริกาที่อเมริกา
โอ้ที่อเมริกา
ใช่
มีอะไรจะให้แก้วสตาร์บัคเกี่ยวกับ เอฟ ซี บ้าง
ต้องให้ด้วยเหรอต้องให้ด้วยเหรอ
แต่ทั้งหมดเอาไปทำบุญนะครับนี่ผมไม่ได้ขอเอง
ไม่ต้องให้ก็ได้
แล้วแต่
ไม่ได้โหยามอ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ
อุ้ยให้จริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะ
ประมูลนี่ประมูลทำบุญโอ้โห
อุ้ยตัวนี้สวยด้วยนะเนี่ย
เออเรนโบว์
เรนโบว์
อันนี้คือสวยมากนะ
นี่ต่างประเทศเนี่ยต่างประเทศนะเนี่ย
เออของอเมริกาของอเมริกา
เออของอเมริกาเนี่ย
อุ้ยอันนี้คือโคตรสวยเลยอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลยดู
อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะ
ยังไม่ได้ใช้เลย
ประมูลทำบุญพี่อยาก
นี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะ
ทำบุญทำบุญทำบุญ
ทำบุญที่ไหนทำบุญที่ไหนเริ่มกี่บาท
โอ้ยทำบุญก็ห้าร้อยก็พอ
ตั้งเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะเริ่มที่ห้าร้อยนะ
ห้าร้อยบาทก็พอแล้ว
อ่ะของพี่มีนะอันนี้ใครประมูลนะครับทำบุญอ่ะทำที่ไหนฮะ
ก็แล้วแต่แจ็คก็ว่าเอาไปทำบุญที่ไหน
ทำบุญเนี่ยไม่ไม่ต้องให้คุณเอมี่ครับอันนี้เป็นของคุณเอมี่
โอเค
เอาไปเลย
โอเคขอบคุณครับ
ไม่ต้องทำบุญที่ไหน
ครับ
นี่
มึงมึงมีที่ไหนบอกมาดิวัดที่ลำบากลำบาก
วัดโพไซดอนพระราวดีแล้วก็
ยิ้มไปซะแล้วอ่ะก็ยิ้มไปยิ้มไปแล้วเขินอ่ะเล่นแล้วก็เขินใช้เลย
ตะกี้บอกของอะไรนะอเมริกาฮะ
ของอเมริกาแต่ว่าเขาต้องปิดแบบเป็น
สีช่วยสองอ่ะสวยอ่ะ สิงช่วยอ่ะสิงช่วยเสียงอ่ะอาจริงอ่ะ
โมอ่ะ
อาจริงอ่ะจริงอ่ะ
โม โม ฟากาจี้เลยก็งออังโกสีโตอะไร
เอ็งเนี่ยจริงอ่ะ อเมริกาเนี่ยนะจริงอ่ะ หยอกหยอกนี่มาจากอเมริกานะครับอ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับทำบุญนะครับ
เออ อ่า
แป๊บเดียวพี่ขอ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 ชี้
พี่ซีกับพี่มี่ อยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ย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  โอ้ยขอโทษโอ้เชื่อแม่โอ้แม่แม่
ขอโทษก่อน
ขอโทษไม่ได้ขอโทษไม่ได้
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ขอโทษไม่ได้
ขอโทษก่อนขอโทษกูก่อน แจ็ค ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วแจ็คไม่แกล้งแล้ว ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
เล่นอะไรกันเหรอในบ้าน
แจ็ค กางเกง ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
ลงมาอย่างนี้เลยอ่ะ
คิดไปแล้ว กูไม่น่าเยี่ยวเลยกูคิดแล้ว ตัวตะเท่ยืมเสื้อเข้ามาด้วย แม่งจะลาดกบใส่ใส่เสื้อตะเท่ปิดรายการเลยไม่ขอแล้ว
ไม่กล้าแล้วไม่ไม่ไม่แกล้งแล้วมันเร็วเร็วเร็ว
ไม่กล้าแต่ปิดแล้วทั้งอาหารทั้งสัตว์มึงเอาให้หนักเลยเนี่ยหนักกว่าไอ้ต้อยบอลไอ้แจ๊ดอีกโอ้โหแล้วจะเอาน้ำกบด้านวอเตอร์เช่กูเลยก็
พี่ควรจะไป
ไม่
ยืมเข้ามาด้วย โอ้โห ทีมงานกูไม่ได้ห่วงกูเลยโอ้โห
เออ
นี่คืออะไรจะกินต่อ
โอ้โหที่กินมาเมื่อกี้ย่อยแล้ว
ไปไปไปนู่นก่อน
ไม่ไม่จิ้มเหรอ
ของ ยัดอะไรวะเนี่ย
ก็อาจจะเป็นกบอ่ะก็อาจจะเป็นกบอ่ะ
กุ้งหมูกุ้งหมูไม่มีไม่มีอะไรแกล้งแล้ว สงสารจะไม่ยอมกลับมาบ้านกูอีก
อ่ะ เสร็จแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวนะมีแก้วน้ำด้วย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้ระแวงหมดเลย
ไม่มีไม่มี
มึงจะเล่นทั้งตอนเปิดตอน
ไม่มีเมื่อกี้ของแขกคนอื่นไม่ได้จะให้แจ็คกิน
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
เป็นลูกค้ากันนะไอ้สัตว์เผลอเป็นน้ำส้มสายชูนะ
ไม่มีไม่มี ไม่มี
ไม่มีแจ็คพี่ไม่ใช่คนแบบนั้น
ไม่มีลองจีบดู
โอ้ย
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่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 
มีเงินแล้วก็ยังเป็นชันตุเป็นอะไรอยู่ที่หัวเนี่ยรังคงรังแคอะไรเงี้ย
อ๋อโปรโมทเพลงครับสะบัดคุยครับเพลงใหม่ครับ
อ๋อสมัครคุย
ฝากด้วยครับเพลงสะบัดคุยครับ
ร้องไงมาลองสักจังหวะหนึ่งฮะ
จำไม่ได้ฮะ
เมื่อวานปุ๊บ
ถ่ายไว้นานแล้วครับ
เออจำไม่ได้ว่าร้องไง
จำไม่ได้ฮะ ใช่ครับผมแต่คุณแจ๊สชวนชื่น
อ๋อ
featuring ด้วย
เออแล้วก็มี
เหรอ
ใช่แล้วก็คุณแวนโก้ครับ
ใครอีก แวนโกะเพลงแรกกี่ล้านวิว
อ่าตอนปัจจุบันเนี่ยเก้าสิบเก้าสิบแปดล้านวิว
เก้าสิบแปดล้านวิวแล้ว
อีกขออีกสองแสนขออีกสองแสน
จริงปะเนี่ย
ปกติคุณเนี่ยจะมี เอฟ ซี ขาหื่นอยู่เวลาคุณไปเจอศิลปินผู้หญิงอะไรคุณจะหื่นเขาตลอดทำไมกับพี่มี่ไม่กล้า
อันนี้พี่สาวไม่กล้าทำ
ถ้าเห็นพี่มี่อย่างนี้จริงๆสมมุติถ้าไม่รู้จักพี่เลยจะเป็นไง
เขาจะโกรธหรือเปล่าล่ะ
ก็ขึ้นอยู่ว่ามึงจะพูดว่าอะไร
เคยดูรูปเขาอะชุดว่ายน้ำที่เขาชอบถ่ายไปทะเลอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วไง
แล้วก็ชอลิ้วเฮียง
ชอลิ้วเฮียงนี่เป็นเอ่อ
แต่ว่าอะไร
ชัก
จอม
ชัก
จอมจอมยุทธ <laughs> เป็นจอมจอมยุทธแห่งเชน
พูดเล่นพี่พูดเล่นพูดเล่นชอลิ้วเฮียงก็ชักดาบไงแต่ที่ชักแข่งกัน
เออ ทำ YouTube แบบเต็มตัวเนี่ยกี่เดือนแล้ว
ประมาณกี่เดือนวะ
ถึงปียังอ่ะ
ฮะสามเดือน
เดี๋ยวนะมึงมึงเป็นเจ้าของช่องนะมึงต้องถามตากล้องมึงว่ากี่เดือนแล้ว
จำไม่ได้ นี่เจ้าของช่องขับรถให้ตากล้อง
เออ
เขานั่งสบายเลย
อ๋ออ๋อ
เออ
กี่เดือนแล้ว
สามเดือนครับ
กี่สับใครละ
อ่าปัจจุบันนี้แปดแสนสามหมื่น
โอ้โหสามเดือน
เพราะว่าคุณชัดเจนเลยพี่อยากให้แบบยอดซับเยอะปะล่ะ
ทำไม
ถอดบ็อกเซอร์แล้วจบอะตอนท้ายอ่ะพอพี่ถอดปุ๊บพี่มีอย่างเงี้ย อุ้ยพี่เหมือนแจ็คแฟนฉันเลย เล่นหน้าแบบจัตุรงค์
แหม <laughs> เล่นหน้า
อุ้ยพี่
ตลกตลกเล่นหน้าทำยังไงถึงจะได้ซับเยอะ
อีพีต่อไป นาว ยู ซี เอมี่ ขออย่างหนึ่งให้คนพิมพ์มาเยอะนะครับให้คุณซีเนี่ยไปรีวิวธาราวดี พาพี่ไปด้วย
เออ แต่บอกปิดไปแล้ว
ไม่รู้จริงๆมันปิดไปแล้วไม่เหรอ
เออเนี่ยรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้จริงปิดไปแล้วเหรอ
แล้วกระเช้าเก็บไว้ไหนกระเช้าที่เขาให้
โอ้เอามาแล้วไม่เอาเข้าบ้านหรอกลูกเอ้ยหมาก็เอาไปคนอื่นเรียบร้อยแล้วลูกเอ้ย
อันนี้ใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห ซื้อยากแล้วนะโอ้โห
ตอนนี้มีกี่รายการสรุป
ไปปะล่ะ
ไปดิปะ
โอ้ย ตบซะแล้ว
มี
แจ็คแจ็คเป็นหัวหน้าทัวร์พาไปปะล่ะ
มีมีกี่รายการ
ได้สัญญาสัญญา
ไปเว้ย
มีกี่รายการมีกี่รายการตอนนี้
แล้วเดี๋ยว
เขาจะไปเขาปิดแล้วเขาปิดปิดรายการแล้ว
มีเออปิดมีอะไรนะปิดรายการแล้วไม่คุยเรื่องอื่นดีกว่า
อ๋อปิดแล้วนะ
เออแล้วแล้วแล้วที่บ้านมีตะกร้าป่ะมีชื่อป่ะที่ร้านมีนะ
เออ อีพีหน้าเจอกันทาราวดี
พอแล้วมั้งลูกเอ้ย
ซีศิวัฒน์
พ่อขอพอแล้วลูก
ไปใครเนี่ย เอาปู่มุนินนะ ใคร
พอแล้วลูกเอ้ย
พอแล้วนะ
พอแล้วแล้ว
นาว ยู ซี เอมี่ นะครับผมของพี่ซีพี่เอมมี่เนาะกดไลค์กดแชร์แชร์ให้พี่ซีและพี่เอมมี่ด้วย
เออ เออ
นี่
เออ
เพราะเขาจะทำคอนเทนต์อะไรที่แบบแปลกใหม่แล้วก็น่ารักเนี่ยผมบอก
นี่
เออ
เลยว่าใครที่ตามช่องนี้นะได้ความตลกความอบอุ่นแน่นอน
อ่าเยี่ยม
นี่
ฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยฝากด้วยวันนี้ขอบคุณแจ็คแล้วกัน
ครับผม
ที่ไม่เกรงใจทำอะไรก็นึกจะมาก็มาด้วยความที่แจ็คเนี่ยเป็นคนน่ารักร้องเพลงเก่งมีสัมมาคารวะกับพี่เนี่ยในวงการบันเทิงเนี่ยเขาจะเรียบร้อยน่ารักเขาจะเคารพ
เออ คอนเทนต์ก็คือของเราเรามาซ้อนกล่องของแจ็คใช่ไหมแล้วของเราก็
ใช่
on air ก่อนด้วย
ติดตามด้วยแล้วกันขอของดารา อี พี ไหนไม่รู้นะฮะก็แจ็คก็มาที่บ้านเราขอบคุณมากที่
ครับ ก็ต่อจาก
ค่ะ
ให้เกียรติ
ต่อจากไอทางช่องของพี่เลยนะฮะ
เอ
เออขอบคุณมาก
ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
อนะ
ครับ
ผมขอบคุณ
คะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่ซีขอบคุณครับพี่เอมมี่ครับ
สวัสดีค่ะแจ็คขอบคุณครับ
ครับผม
กินได้
ไป
กูไม่รู้แหละว่าน้ำอะไร
น้ำเปล่า
กูหลังกูเตรียมมาแน่
พี่กินได้เนี่ย
ไม่ไม่นี่กบ